สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักนะครับ เป็นการดูดวงตามวันเกิดนะครับ ระหว่างวันจันทร์กับวันเสาร์นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูลักษณะอุปนิสัยของคนเกิดวันเสาร์ก่อนนะครับ คนเกิดวันเสาร์นั้นจะเป็นคนชอบสันโดษ มีโลกส่วนตัวสูง แต่ว่าก็เป็นคนติดดิน สบายๆ ไม่ทำตัวหรูหราหรือฟู่ฟ้า ไม่ชอบให้ใครมาคอยออกคำสั่งหรือบงการชีวิต เป็นคนที่ทำงานขยันอดทน หากคิดจะทำสิ่งใดจะมุ่งมั่นทำจนสำเร็จ ข้อเสียของคนเกิดวันเสาร์คือ มักจะเป็นคนที่คิดมาก เก็บกด อมทุกข์ มีทิฐิแรงพอควร เครียดง่าย ขี้ใจน้อย ชอบจุกจิก ขี้บ่นกับคนรอบข้างครับ ส่วนลักษณะนิสัยของคนเกิดวันจันทร์นั้น คนเกิดวันนี้จะเป็นคนที่มีจิตใจดี มักจะเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ดี เป็นคนใจเย็น นุ่มนวล อ่อนหวาน อ่อนโยน มีเสน่ห์ เป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว ให้อภัยคนอื่นได้ง่าย ไม่ชอบความรุนแรง เป็นคนโรแมนติก พูดจาไพเราะอ่อนหวาน มีมารยาท ชอบช่วยเหลือคนรอบข้าง ข้อเสียก็คล้ายๆกับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ คือเป็นคนวิตกกังวลง่าย คิดมากกับทุกเรื่องครับ ต่อไปเราก็มาดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าคนเกิดวันจันทร์กับคนเกิดวันเสาร์นั้นมาคบกันนะครับ จะเป็นยังไงกันบ้าง เราเริ่มต้นจากเรื่องของการทำงานก่อนนะครับ คู่นี้ถือว่าการทำงานนั้นจะส่งเสริมกันได้ดีมากนะครับ คนเกิดวันเสาร์มีความแข็งแรง มีความเป็นผู้นำ และมีความขยันอดทนนะครับ สู้ไม่ถอย ส่วนคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีความนิ่มนวล มีความอ่อนโยน คอยช่วยเหลือ คอยให้กำลังใจนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อทั้งคู่มาร่วมงานกัน ก็จะช่วยส่งเสริมเกื้อกูลกันนะครับ ทำให้งานประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีครับ ทีนี้เราก็มาดูเรื่องของความรักนะฮะ ระหว่างคนเกิดวันจันทร์กับคนเกิดวันเสาร์นะครับ ในเรื่องของความโรแมนติกนั้น ต้องบอกว่าคนเกิดวันเสาร์จะไม่ค่อยมีความโรแมนติกนะครับ เพราะว่าคนเกิดวันนี้จะเป็นคนตรงๆนะฮะ แต่คนวันจันทร์นั้นจะเป็นคนที่มีความนุ่มนวลอ่อนโยน มีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์มักจะมีความโรแมนติกมากกว่านะครับ คู่นี้มักจะมีความขัดแย้งในเรื่องของอารมณ์นะครับ เพราะคนวันจันทร์จะเป็นคนคิดมาก คิดเล็กคิดน้อยนะครับ แล้วก็บางครั้งก็อาจจะมีงอนบ้างนะฮะ ส่วนคนวันเสาร์ ก็ จะเป็นคนที่ มีโลกส่วนตัวสูงนะครับ บางครั้งก็อาจจะไม่ค่อยชอบงอนชอบงอนะฮะ คู่นี้ในเรื่องของความรัก ก็ อาจจะเข้ากันได้ไม่ค่อยดีมากนักนะครับ ก็ถ้าจะคบหากันก็ต้องปรับตัวเข้าหากันพอสมควรในเรื่องของ อารมณ์นะครับ เรื่องความคิดที่แตกต่างกันนะฮะ โดยรวมแล้วคู่นี้ การงานถือว่าดี แต่ความรักอาจจะ ประสบปัญหาบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ มากมายอะไรนักนะครับ นี่ก็เป็นการดูดวงนะฮะตามวันเกิดของคนที่เกิดวันจันทร์กับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆของเรากันได้นะครับ กด Subscribe เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ